สวัสดีค่ะ รู้คุณค่าสรรพคุณสมุนไพรกับสมุนไพรยายนางนะคะ คลิปนี้ยายนางนำสรรพคุณของสมุนไพรที่ปลูกง่าย และมีประโยชน์กับสุขภาพมาแบ่งปันนะคะ ได้แก่พลูคาว ชะพลู และแว่นแก้วนะคะ สรรพคุณพลูคาวมีฤทธิ์ในการช่วยต่อต้านมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง มีส่วนช่วยยับยั้งเบาหวาน รักษาความสมดุลของร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ต้านทานโรค ช่วยขับพยาธิ ช่วยแก้โรคไต มีฤทธิ์ช่วยต่อต้านเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสชนิดต่างๆ เช่น ไข้ทรพิษ หัด งูสวัด เริม และเอดส์ ช่วยยืดอายุผู้ป่วยให้อยู่สู้โรคได้นานมากขึ้น เหมาะกับผู้ป่วยและผู้ที่ต้องการบำรุงร่างกาย ผู้ป่วยในระยะพักฟื้น หรือผู้ที่ต้องการดีท็อกซ์ ล้างพิษออกจากร่างกาย ป้องกันโรคร้ายและช่วยให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ทำให้โรคต่างๆมีอาการดีขึ้นนะคะ สมุนไพรที่ควรปลูกทิ้งไว้ในบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูมีประโยชน์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ใบชะพลูมีรสเผ็ดร้อน ช่วยทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น ใบชะพลูมีเบต้าแคโรทีนในปริมาณมาก ซึ่งช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยในการมองเห็น ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน แก้โรคตาฟาง ช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นท้อง ช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยในการขับถ่ายเนื่องจากมีเส้นใยในปริมาณมาก ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต ปกป้องเซลล์ตับ มีฤทธิ์แก้ปวดและแก้ปวดเส้นเอ็นด้วยนะคะ และสุดท้ายผักแว่นแก้ว หรือจะเรียกว่าบัวแก้วก็ได้นะคะ ผักแว่นแก้วมีลักษณะคล้ายบัวบก ปลูกง่าย อายุยาว อยู่ได้หลายปี มีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งปลูกประดับบ้านและเป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้าน ในเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งด้วยนะคะ ผักแว่นแก้วมีสรรพคุณเป็นยาแก้พิษไข้ ใบนำมาต้มน้ำดื่มช่วยรักษาอาการช้ำในได้ ช่วยแก้อาการท้องเสีย ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยในการขับปัสสาวะ และใช้เป็นยาแก้บวมด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ